ได้ไหม ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเลยป่ะ
อืม
ปกติ 20,000นะเนาะพี่อ้อยเนาะ
26 นาที
อืม
20,000ทำ
ดูดิแม่งลงคลิปอยู่ในดิฟอ่ะกูไม่คิดว่ามันจะตัดลงมาใส่เพลงอะไรใส่ <laughs> แต่มันฟีดอ่ะ
ไอ้นกแปดขอนกแปด
200,000 วิวอ่ะ
คือมันเอาแบบก่อนเพื่อนเลยอ่ะ เครื่องเก็บกดมา เอาคนเดียวเลย
งีบก่อนแล้วกัน งี้ได้ทุกสถานที่
เอาแบบ แค่พูดมา
เพราะตอนแรกก็จะมาแหละแต่ว่า
มีรายชื่อนะ
เออเพราะรายชื่อก็บ่ได้นั้น
ครึ่งชั่วโมงนี้เดี๋ยวมา
ตอนแรกก็ว่าจะมาแหละแต่ว่า
สวัสดีครับใครเข้ามาสวัสดีฮะมา
นอนตื่นสวยไม่นอน
พี่
แล้ว
ก็เลยปล่อยนอน
โอ้กระลากมาตี 4ตี 3
ในงานนี้มันถ่ายได้ไหมพี่ ตรงที่เราจะถ่ายรูปอ่ะ
ถ่ายเลย
นะ
ถ่ายได้อยู่แล้ว
ได้เหรอ
อืม
เฮ้ย
เนี่ยน้องดูตาม
สวัสดีคนดู 34คนด้วยนะครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับ
ไลฟ์แพ้
หาเลย
อีโลแปดไอ้น้อยไอ้
หกเลนหนึ่งสองสามสี่
ห้อย
สลายอะสี่เลนห้าเลน
แล้วก็ POM
ออกไปทางแดงเทือไม่หกเลน
งั้นไลฟ์สดเล่นดีกว่าว่ะ
โอ้ไลฟ์อีกแล้ว
ไปไลฟ์เล่นแล้ว
ไม่ไลฟ์ได้มาไทยเนี่ย
ไปไลฟ์เล่นแล้ว
มาไลฟ์กันด้วยนะมา
ไลฟ์เข้ากล้อง
เอออะไรเข้ากล้องเลยปะ
ไลฟ์เข้ากล้องหมดเลยเนี่ยหมดทีมเลย
เนี่ยกล้องใครกล้องมันอีก
มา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 
มันทำไงวะ
ทีมลาวพร้อม
น้องนอน
ต้องไลฟ์
แต่
ต่อไป
ก่อนใช่ไหม
อันนี้มันจะเข้ากล้องยังไงมันอยู่แอปแดง
เพื่อนด้วย
ต้องกดไลค์ก่อนหรือว่า มันเชิญกันได้เชิญกันเข้าไลฟ์ได้ไม่ใช่เหรอ
เชิญเหรอ
อันในนี้มา
ไหนๆอ่ะเริ่มก่อนอาโลเริ่มก่อนไป
เพิ่งอัพวันนี้ลุงห้อยเพิ่งอัพวันนี้อีก2 วันมันบอก
สวัสดีครับตาตองแพ้แล้วนี่อย่าปอนี่อย่าใช้ผี
มันรู้อะไรบ้างวะเนี่ย
ผู้ติดตามสอง
วันอย่าไปเด้อ
ทำไหน
สู้ๆนะมอง
อีก2 วันแข่งมันบอก
ครับ
ใครแข่งเหรอ
เชิญมาน้องเชิญมาดิน้องเชิญมาดิ
เออ
เอาแบบเชิญเลย
คือเราจะเอาเสียงเดียวกันเลยเหรอครับ
อ๋อ อันตัวของอะไรตัวนี้เขาต้องแท็กยังไงบอก
รถฟรีไฟ
นี่
เอาแล้ว
ปะวะ
เราสามโมงเชิญมาดิ
บอกเราพวกนั้นต้องได้เชิญมาปะ
ไปไลฟ์ในเอฟแดงพี่ว่า
ฮะ
ไปไลฟ์ในเอฟแดง
แต่ฟรีไฟอ่ะ
ไลฟ์เอาไลฟ์ในเอฟแดง
เพื่อ
อะไรกับทวิตก็ได้วะ
อะไร เอาจะขึ้นกับ
อ่ะโลขึ้นก่อนแล้วโลให้โลเชิญมา
อุ้ย ไลฟ์ในเอฟแดงคนดูเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
34เองพี่
อ๋อ
อ๋อนึกว่า100 คน
ไหน
ไลฟ์แต่แอปแดง
ไหนเชิญมาไงล่ะ
34 เอง
เอาอะไรแดงได้วะ
ทำไมหน้ามัน
เอาพื้นฐาน เอาพื้นฐานแบบแอป
เออหล่อเกิน
ไม่ค่อยได้
แดง
ไลฟ์นานนะ
ทีมไทยไปไหน
ต่อเลยนะ
<laughs> ตัวตะกี้เลยตัวตะกี้เลย
ทีมไทยเหรอไม่รู้ฮะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วย
ห้าเลนห้าเลน
แล้วมาต้องขึ้นพร้อมกันแล้วมันจะเชิญกันเลย
นะครับ รอแป๊บเนี่ยไลค์ให้ด้วย
ทีมนักแข่งลาวพร้อมแล้ว
อะโล มันต้องขึ้นพร้อมกันว่าจริงจะเชิญกันได้
จะคอเข้ามาจะคอเข้ามาแบบ
คอยจริงเลย
อ๋อมันต้องให้ส่งเหรียญเหรอยูโร
นี่ไงเชิญเนี่ย
เรื่องของนี้
เชิญแล้ว
เมื่อเพื่อนเบิง
เอ้าไอ้เหี้ย
ต่อ ไอมาแล้วเป็นจังได
ค้างเลย
เอ้า
อ๋อคือเชิญแก่น้อย
ทำไมหน้ารถแบบอย่างนี้ เอาเว้ย
ค้างเลย
ไว้ไปไลฟ์ในต่อไหม
เฮ้ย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 
ไม่ใช่ไปไลฟ์มันไลฟ์ใน
ฮัลโหล
คืออะไร
ต่อไม่ใช่ไปไลฟ์
เดี๋ยวครับทุกคน
ไลฟ์เขาเนี่ย
เอาไหนไหนเชิญมาใหม่ไม่ขึ้นเราจะกินมันค้างอ่ะ
รูปแบบผมยอมรับไปแล้วทำไมมัน
เอาไหนไหนเชิญมาใหม่
ไลฟ์เขาไปไลฟ์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไลฟ์ในเอฟดำอ่ะแล้วก็ในต่อไปไลฟ์ในนั้นได้ปะ
งั้นเส้นกันหน่อยไปผมหาวะ
อันนี้เซ็นมาใหม่ดิมันค้างเมื่อกี้อินเซอร์มา
ไลฟ์ในนั้นได้ไหม
นี่ไง
เดี๋ยวครับทุกคนแข่งตอนไหนพรุ่งนี้น้อง แข่งพรุ่งนี้ครับทุกคน
ไม่
มาแล้วสวัสดีฮะ
ปิดเสียง
อ่า
แข่งพรุ่งนี้ทุกคนแข่งพรุ่งนี้
น่าจะมีเสียงใช่
ทำไมอ่ะ
ผมเสียงบ่ได้อะมัน
ต้องปิดหูฟังอ่ะดูนะ
ช่องแอมปี้อ่ะ ไม่มีคนดูแล้ว
ปิดเสียงวันนี้ครับ
ไม่ได้ทำเลย
มันอยู่ใกล้กันแต่เสียงมันสะท้อนอะ
ได้วะผมเข้าไป
ไปไหนกำลังจะไปถ่ายครับ
ไปถ่ายไปขี้นะ
ไปอะไรผมไป
ไม่รู้รับคำปอน
เราชนะไหมยังไม่ได้แข่งนะครับ
เสียงมันสะท้อนไหนพี่
พอได้
ผมจะปิดไง
เสียงนะ
ไอไป stream ใน
ผมจะปิด
อ๋อต้องอยู่ไกลกันไง
ต่อ
พี่จาก
คอนโดดูได้ไหม
การีน่าโทรมาแล้วก็ เขาปรึกษากับคุณเอสเตอร์ด้วย เขาจะแจ้งน้องเซเว่นอะไปว่า วันนี้เป็นวัน media day ของเรา ซึ่งมันเป็นภาพ PR เป็นภาพที่จะแบบใช้นู่นใช้นี่ต่อไปทั้งงาน แล้วเขาก็ยังไม่ส่งรูปมา ตอนเนี้ยเราต้องทำการแบบตัดสิทธิ์อะ น้องเซเว่น แต่เดี๋ยวเขาจะแจ้งทางเราไปด้วยอีกทีอันนี้ก็โทรมาบอกพี่
ได้พี่
แล้วแหละ เดี๋ยวเขาจะคุยเอง แจ้งน้องเซเว่นเอง
แล้วอยู่ด้วยกันไม่สวย
พี่ส่งมาก็ได้ผมแคปเขาดู
ก็เดี๋ยวเขาคุยเองพี่ไม่รู้ว่าเขาคุยกับเราในกลุ่มไหนอะพี่ยังมีหรือทางการีน่าดิสปะ
แล้วมันมีแชทใช่ไหม อ่าจะเป็นอยู่ในกลุ่มอ่ะ
อ่า แอดยูนิคอนใช่ปะ
เออผม
พี่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นพี่เลยไม่รู้
ไม่เขาชื่อแอดยูนิคอนไหมล่ะ คือ
ไม่ในซีทอเขาชื่อกัญญาวีเลยอะเขาชื่อแอปปี้กัญญาวีอะ
ตอนนั้นเหมือนว่าไม่ได้คุยนะเราไม่ได้
ตังดีบาวิดาครับ
เขาคุยกับ
ขอใจด้วยนะครับ
ที่อยู่ในซีทอกลุ่มซีทอพี่อะมี
เราพร้อมไหมพร้อม
เอสเธอร์กับแอมมี่กัญญาวีที่เป็นคนการีน่า
เรานี่หมดละ พี่ห้อย แล้วก็ไก่น้อยแล้วโล8 แล้วก็
เดี๋ยวรอแหละเดี๋ยวเขาคงแจ้งลงไป
ตัว
อะไรพี่ข้างหลังผมติดตามแล้วแต่เขาไม่เคยให้เพชร
อ้าว คนไหนคนไหน
ผมสีแดงใช่ไหมน้อง
อ๋อมึงจะเอากี่แสนมึงจะเอากี่แสน
ไม่แข่งเหรอยังครับน้องพรุ่งนี้แข่งอย่าลืมมาเชียร์ด้วยนะใครเชียร์ลาเมนมาหน่อย ใครเชียร์ลาเมนมาหน่อย
เอากี่แสนเพชรบอกไว้แค่นั้นแหละ
เอา
นี่ไงแบบ จะแอคว่า
ให้โลไลท์เดย์
ให้ ให้หมด
ขอ
ให้โลไลท์แดงให้อ๋อ
600,000 เพชรครับเฮ้ยพี่ห้อย
เออ
ไลท์ในดำ
600,000เพชรเลยเหรอกูให้หนึ่งเพชร
ใครก็อยากไลท์ในดำด้วยนะ
ไม่ถ้าเราที่หนึ่งนะพี่ห้อยแจกคนเลยคนละ
ไลท์ใน
ไม่
เท่าไหร่
ดำไหม
พี่ว่าถ้าเราที่หนึ่งอ่ะพี่จะแจกทั้งหมดไป10,000เพชรเอ้ยถูกแล้ว10,000เพชร
อ่า อ่า
แบบจะเติมตังค์ให้แต่ละคนเลย
ไอ้หอย
ออกไงวะ
มีเพชรอย่าง
แอป
โล
เยอะแล้วเนี่ย
ยูนิคอร์น หาอยู่ใน
เป็นแสนเลยอะ
คือ มูไนท์พูดนะคุณดู
แอดใคร
แอปเจ้ากับแอปเจิด ทางทีมแจ้ง
ไม่เอาเยอะไปขอ2,000เพชรพอ
บุ๊ก
ไป stream ในเอฟดำไหมแล้วน้องๆขึ้นมาดูในนั้นไหม
ไม่กูไม่ได้ให้มึงคนเดียวครับกูละให้หลายคน
คือมูลไร้ใจร้ายอ่ะ ไปไหนผมไปนี่ไม่รู้ ธุระครับคุณดูไปธุระครับ อ้าวเยี่ยมถ่ายรูปอีกแล้ว
เอาคุณทำอีกแล้ว คุณไม่ใส่ทวิตเตอร์อ่ะ
เนี่ย พอพอ
พี่เจิดไปไหน
พอเรื่องพงเรื่องเพชรเนี่ยอย่างเร็วเลย
เจิดอะเจิดไม่รู้อะเขาน่าจะไปถ่ายรูปเหมือนกันแหละ
เออเร็วนะ คือบอกให้กดใจนี่ไม่เร็วใช่ไหม
เออใช่แบบบอกให้มาดูนี่ไม่เคยเร็วบอกให้คนมันเนี่ย
ผมว่าไทยชนะรอดูน้องชาย
คือแบบ stream ทั้งวันคนดูหนึ่งคนเนี่ยมีมึง
แค่นั้นนะ
มาดูไหมก็ไม่มี
แค่นั้นนะไป stream ใน
ลองไปดิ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 
เออ
แอปดามแล้วเข้ามาดูในนั้นนะในต่ออะน่าจะรู้จักเนาะ
แล้วอยากได้เพชร ไม่ให้อ่ะ
คุณดู มีใครอยากได้เสื้อทีมลาวไหมคุณดู
โอเคไหม
ไม่ให้ครับน้องไม่ให้ครับ
ผมเอามาประมาณ5 ตัวเฮ้ย6 ตัวมั้ง มีใครอยากได้เปล่า แบบใส่เบียร์อะไรเงี้ย
ไปไหนล่ะครับพี่อ๋อไป นี่ครับ
ทำมาเผื่อคุณดูเลยนะ
ไป
6 ตัว6 ตัว
แข่งขัน
เอาครับไอเซียนมาเป้าเซียนเซียนไม่มาหรอกทรงเนี้ยโอ้
อืม นี่
เซียนไม่มาหรอกผม
เราเบิ่งบ่ได้
เซีย
ก็นั่นไงพี่ไลฟ์ในนี้
ทรงผมลูกกระจอก
นไม่เอาแล้วเซียนไม่เอาไม่เอาแล้วอ่ะ
ทรงผมเส้นเอ็น
ไทยชนะ เจอจริง จะได้เปล่า เอาด้วยดิ ใช่เหรอจะเอาเหรอน้อง อ่ะใครอยากได้เม้นหนึ่งมาจะได้รู้อยากได้เม้นหนึ่งไม่อยากได้เม้นสอง
อย่างเบา
อยู่ไทยเหรอแม่นแล้ว
ครับเสื้อโอ้โห
โอ้ย
นี่ไง
อะไรอะไร
นี่ไง นี่ไง
คืออะไร
โอ้โหโคตรฟุ้งฟิ้งอ่ะมึงใช้เอฟเฟกต์อ่ะ
อ่าล่าสุดนั่นน่ะ
ไม่สดก็ได้น้องเอาหน้าหล่อๆหน่อยนึง
คือเพลงมันเป็นเกาหลีไปแล้วอ่ะ
เออโอ้โหพีเอ็มนี่
แล้ว
ปกติหน้าหล่ออยู่แล้ว
ลาทั้งใจไอ้เอาดิน้องชาย
มาใช้เอฟเฟกต์ปุ๊บ คือแบบเป็นเกาหลีไปเลย
ได้
รอแปดไลฟ์สดอยู่ใสในตอครับคนเราเบิ่งบ่ได้เอาเด้อ
อยากได้ตั้งค่า
ตั้งค่าอะไรหนึ่งใบแดงเนาะ
คือซิเมื่อยเจ้าแฮงครับ
ตั้งค่า POM นะ
เมื่อยอยู่นะ
ถ้าเราที่หนึ่งถ้าเราที่หนึ่ง
ลิงครับ
เมื่อยนะ
ผมแจกเลยผมแจกยกเซิร์ฟเลยนี่ไงนี่ไง
นักมวยจอยวิสื่อจิตเต้าหลอนชันชื่อนะได้ใช่ไหมนะมอกกู
นี่ ไง เอาตั้งค่าเพจมูไลท์ไหม
แม็กไปด้วยเหรอแม็กไม่ได้ไปครับนี่
ปตากูกับรอนชันชื่อเจอ
line up ประมาณนี้ line up ตามนี้เลยอ่ะ
อ่ะตั้งค่าเพจมูไลท์เอาเปล่า
ไก่น้อย
ยี่สื่ออยู่รอเจ้าร้อยอย่าชิมันเรา
ราชมง
เลยครับสวัสดี
อ่ะพูดภาษามงหน่อยเอามาทักทายหน่อย
ก็จีน้องก็จีน้องปกกือ
คนไทยฟังออกเหรอเนี่ยจงอ่ะ
อะไรอีก
นี่ราชามงนะฮะ
อย่าลืมน้องหมอก่อนมาดูแข่งนะ
ครับ
น้องหมอน้องปกกือนะ
น่าบ่คืออย่างนี้ไม่
แล้วก็
นี่นะครับ
เป็น
ประมาณนี้ประมาณนี้
พอสลีตกแต่งแล้ว
ก็คืออย่าง
มีเสื้อขาย
ฮะ
ก็
ไหมไม่
กินสลี
คืออย่าง
เสื้อแข่งเอามาผมไม่ได้มาขายดิ
เย็ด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 
โอ้โหน้องพี่
ผมว่าเราชนะเอาดีน้อง
ภาษามงพี่ก็รู้ พี่นับเลขยังได้เลย
พรุ่งนี้นะคุณดูใครอยู่ใกล้ๆก็มาได้นะเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น8 คุณดูชั้น 8
ไอ ไปไลฟ์เนี่ยต่อนะโอเคนะ
แต่ว่า
ว่าจะมีคนเบิ่งบ้างโอเคนะ
เนี่ย
คุณดูมาก็จะเห็นแบบ
คนดูมาดูพี่สี่คนแม่งเนี่ยไลฟ์พี่สักไลฟ์มันไม่ไลฟ์อ่ะดูดิ
คือมันไม่ได้มีแต่แข่งคอมพวกผมนะมันมีแบบแข่งมือถือด้วยนะ
โอ้โห แล้วพอกูแจกเพชรแม่งอยากได้
เสียงบัตร
จะบอกว่า
เราชนะ
ซา
น้อยใจคนดูไม่กดให้
ยังน้องยังไม่
ว่า
นั่นแหละ
กูปิดไลฟ์แล้ว
เจอเลย
เออ
พอเราจบกัน
อยากไปอ่ะมาดิมาดิมาดิ
เอาไปไลฟ์ในต่อๆแล้วเด้อเดี๋ยว
เออ
ถ้าแบบว่า
แข่งแบบยิงหัวแล้วตัวอัดตัวครับผมแข่งแบบกดแบบ
ยังไงวะ
เท่าเทียมกันอ่ะ
เออแค่นั้นแหละเออไอ้ไปไลฟ์
10 เมตร
กฎของ
ในต่อๆแล้วกันนะโอเคนะ
ทางต่างประเทศเขาเล่นมาก่อนอ่ะเขาจะแข่งมาเฮ้ย hello hello อินโดนีเซีย
เจอกันใหม่ครับ
นะ
hello hello my friend
โอ้ย
ไลฟ์ในนี้แหละถ้าแข่งอ่ะแข่งอะไรในนี้แหละ
ลาวชนะสตาร์ที่เปิดหน้า เอาดีน้องอยากเห็นพี่เคยเห็นน้องหน้าน้องสตาร์ทิปอ่ะ
เดี๋ยวนะ ไปไลฟ์ในต่อๆกันเด้อ
เออคือไม่ต้องห่วงหรอกได้เปิดแน่
ถึงไหนแล้ว